สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Battlefield ภาค 5 นะครับ หรือว่า BattlefieldV นั่นเองนะครับ วันนี้ นะไม่ได้มา พาเล่นหรือเล่นโชว์หรือ ทำอะไรก็ช่างนะครับแต่ว่าวันนี้นะ ผมจะพามา บอกวิธีการสร้างเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ เพราะว่า ผมดูใน YouTube แล้วไม่มีใครสอนเลย แล้วก็มีมือใหม่บางคนเขาก็แบบว่าอยากสร้างเซิร์ฟอะไรพวกเนี้ย ก็เดี๋ยวจะพาทำกันนะครับในวันนี้ เอาละ <coughs> อันดับแรกนะ มาหน้าแรกเราก็กดไปที่ Play นะครับผม แล้วก็ ไปที่ Community Game นะครับ ปั๊บ รอโหลดก่อน นี่ แล้วเราก็จะเห็น ตรงนี้ใช่ไหม คำว่า dice config นี้ก็คือ อันนี้ก็คือยังไงล่ะ เป็นแบบว่า เป็น config ก็คือเป็นสิ่งที่เขาแบบจัดมาให้แล้วอ่ะ เป็นแบบ preset สำเร็จรูปนะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะปรับแต่งอ่ะต้องมาที่ your config นะครับ แล้วก็ add config เข้าไปปั๊บ อันดับแรกนะครับคำว่า config name ก็คือ ก็ตามชื่อครับ มันก็คือชื่อของ preset ที่เราตั้งไว้นะครับ มันจะแสดงอยู่ตรงข้างหน้าก็คือ มันจะเอาไว้แยกว่าเอออันนี้คือห้องเซิร์ฟนี้นะที่เราตั้งไว้ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไร แล้วก็แล้วแต่เราจะพิมพ์อะไรก็ได้ ผมตั้งไว้ว่า my sv ก็คือ my server นะครับส่วน game name game name นี่ อันนี้คือสำคัญอยู่จัดว่าสำคัญเลย ก็คือมันเป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันจะแสดงชื่อ ให้กับคนที่เขาจะเข้ามาเล่นนะครับ เนี่ยอย่างผมตั้งไว้ว่า เซิร์ฟเวอร์ไทย hack เท่ากับแบนอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนของชื่อเนี่ย มันสำคัญตรงอย่างหนึ่งคือ ถ้าเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยมีอะไรพิเศษอย่างเช่นว่าเราตั้งให้เป็น damage 200%แบบว่ายิงนัดเดียวตายแล้วอ่ะเดี๋ยวเรื่อง damage 200%ค่อยว่ากันเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงเนี่ยอย่างนี้เราก็พิมพ์ไปบอกว่าห้องนี้ damage 200%นะ หรือว่าแบบว่าห้องนี้จำกัดเลเวลที่ ยังไงล่ะปุ่มไม่เกิน 100 น้อยกว่า 100เลเวลหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เราก็บอกไว้เขาจะได้คนที่เข้ามาจะได้แบบจะได้ตามที่เราต้องการอะไรเงี้ยแบบไม่ให้แบบเอออย่างเช่นแบบอย่างเช่นอย่างนี้ noob อย่างนี้จะเห็นบ่อยนะ noob server kill death ไม่เกินอะไรก็ว่ากันไปอะไรประมาณนี้นะครับเขาจะเช็คว่าใครแบบคือเป็นห้องแบบสำหรับมือใหม่อ่ะแบบว่า noob server อะไรเงี้ยแต่เขาจะตั้งกันอย่างนี้ ส่วน game description ก็ไม่มีอะไรคนไม่ค่อยจะสนใจกันเท่าไหร่นะครับ ก็คือ เวลาเราสร้างเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมมันก็จะมีบอกว่าเออเซิร์ฟนี้เราเป็นจัดทำขึ้นเพื่ออะไร เป็นของใครเป็นของ clan ไหน จัดมีลิงก์ donate อะไรก็แล้วแต่นะครับ อะไรพวกนี้ไปไม่มี ต่อไปก็คือ game size game size คือจำนวนคนในเซิร์ฟเวอร์change game size ก็คือถ้าเราปรับเนี่ยมันจะทำให้โหมดเกมเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับเนี่ยอย่างเช่น ถ้าเราปรับเป็น 32 คนได้ไหมก็คือฝั่งละ 16 มันก็จะมีนี่team deathmatch มี rush มีอะไรเนี่ย frontline มี domination ก็มันไม่ค่อยมีคนเล่นกันแล้วนะพวกเนี้ยส่วนใหญ่ก็เปิดมาเป็นห้อง 64 คนเลย ส่วนห้อง 64 คนก็คือ Breakthrough Conquest Outpost นะครับมันอันนี้คือเดี๋ยวต่อไปค่อยว่ากันเนี่ยอันนี้ก็คือการจัดการจำนวนคนเล่นนะครับ ต่อห้องว่ามีสูงสุดกี่คนเนี่ยเราก็ตั้งไป 64 มาตรฐานนะครับนะต่อไปคือ game mode and map game mode and map เนี่ยนะก็คือเห็นไหมเวลาเราเล่นจบตาแรกอะจบปุ๊บมันจะมีบางห้องใช่ไหมบางเซิร์ฟก็จะมี run เป็นแป๊บนึงนะครับโทษที อ่ะกลับมาแล้วตะกี้เซเว่นมาส่งของก็เลยไปรับของก่อนนะอ่ะมาต่อกัน ก็คือเราอยู่ที่ game mode and map ใช่ไหมทุกครั้งที่เวลาบางห้องเนี่ยจบเกมปุ๊บมันจะ run map ใหม่ใช่ไหมครับมันก็คือการตั้งอยู่ตรงนี้ อย่างเช่นนี่ที่เขาเขียนบอกไว้ ราวแรกก็คือ รอบที่ 1 เป็นแบบไหนเราก็ตั้งรอบที่ 1 อันดับแรก game mode เราก็จะตั้ง สมมุติว่าเราจะเล่นเป็น breakthrough ใช่ไหมเราก็ตั้งเป็น breakthrough คืออันแรกนะครับต่อจากนั้นเราก็มาเลือก map ว่าเราจะให้มันเป็น map ไหน อย่างผมถ้า breakthrough ใช่ไหมผมชอบด่านนี้ Mercury ผมก็ตั้งไปแล้วก็จบจบแค่นั้นเลยไม่มีอะไร อันนี้ก็เลือก province อะไรก็แล้วแต่นะครับ breakthrough ที่เราชอบด่านอยากเล่นด่านไหนอ่ะ Mercury ปุ๊บเสร็จปุ๊บเราก็กด add round อีกรอบหนึ่งก็คือ อันนี้คือราวที่ 2 แล้วก็คือรอบที่ 2 ก็คือถ้าเราเล่นจบถ้าเซิร์ฟเวอร์จบ map แรกปุ๊บมันจะ run มา map 2ใช่ไหม map 2เราอยากให้เป็นอะไร เราอยากให้เป็น Conquest แล้วก็ติ๊ก Conquest map ไหนเราก็เลือก Conquest ผมชอบConquest ผมชอบ Iwo Jima ต่อไปก็ map 3กด add round เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ตั้งเป็น Outpost เออ อีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวค่อยไปสอนคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็คือมันต้องใช้คน มันจะเป็นการแบบว่าสร้างโหมด Outpost เพื่อที่จะมาปั๊ม หรือว่าปลดของปลดปืนทองอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันใช้ด่าน Outpost ได้นะ อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวพาสร้างเซิร์ฟเวอร์ก่อน อ่ะ สุดท้ายก็ไม่ใช่สุดท้าย ต่อไปจะเป็น password password ก็คือสมมุติว่าเราจะเล่นแบบสร้างห้องเอาไว้แข่งกันเงี้ยใช่ไหมเราก็ต้องตั้ง password เพื่อไม่ให้ใครเข้ามา แต่ว่าการตั้ง password อ่ะ มันจะทำให้ progress ของพวกมันจะไม่ได้เลเวล จะปลดภารกิจไม่ได้เห็นไหมมันเขียนว่า password protect your game if ถ้ามันจะป้องกันเกมของคุณนะถ้าคุณต้องการที่จะเล่นกับคนที่คุณอยากเล่นเท่านั้น แต่ว่า progress เนี่ย is disable คือพวกความสำเร็จทั้งหลายแหละพวก quest พวกของแต่งปืนอะไรทั้งหลายแหละมันจะใช้ไม่ได้นะครับ มันจะไม่มีผลกับห้องที่เป็น password นะครับ ก็คือถ้าเราจะสร้างเซิร์ฟก็ไม่ต้องไปใช้ password ก็ปล่อยไว้แค่นั้นอ่ะต่อไปก็อันนี้ก็สำคัญ minimum player นะครับ ก็คือจำนวนคนที่น้อยที่สุดในห้องที่จะสามารถ run ห้องได้ เข้าใจไหมแบบว่าสมมุติว่าเราสร้างห้องปุ๊บ เราจะทำไงให้ห้องเปิดมาปุ๊บห้องมันยังไม่ run นะ มันยังเริ่มเกมไม่ได้ ถ้าจำนวนคนยังไม่ถึงเราก็ตั้งไป 4 คนก็คือจำนวนเล็กน้อยที่สุดก็คือ 4 คนนะครับ minimum สูงสุดก็คือ 16 คนก็คือฝั่งละ 8 ใช่ไหมนะแล้วก็ปรับเลยว่าเราอยากให้มันเท่าไหร่อ่ะฝั่งละ 4 คนน้อยสุดเราแต่ว่าเราจะตั้งฝั่งละนี่ฝั่งละ 2 คนก็เริ่มเกมได้แล้วก็ยิงกัน อันนี้ก็คือการอนุญาตให้คนมาส่อง spectator คือการส่องใช่ไหมของแต่ละฝั่งก็คือแบบว่าคนดูอะพวกแบบเอ้ยจับโปยพวกเฮ้ยใครแม่ง hack หรือเปล่าวะดูดิเอาไว้คนเป็นคนส่องก็คือกรรมการอะส่วนใหญ่จะเป็นแอดมินไม่ก็ทีมงานแอดมินเขาจะส่องกันนะครับ เราก็เลือกว่าจะสามารถอยู่ได้กี่คน เราอนุญาตให้กี่คน หรือปิดไปเลยก็ได้ ถ้าปิดก็คือเนี่ยเขาก็บอกว่าเราก็เพิ่มไปว่าเราอยากให้มันมี spectator กี่คนนะครับ แต่ถ้าเนี่ย a setting of 0 ก็คือ will disable spectator ก็คือ ถ้าเราไปเลข0ก็คือไม่มี เราไม่ให้มี spectator ในเซิร์ฟเวอร์นี้ โอเค อ่ะ อันนี้ก็จบไปแล้วครับของส่วนการสร้างอะไรพวกนี้ ต่อไปจะเป็นปลีกย่อยแล้ว อันนี้จะละเอียดหน่อย ต่อไปคือ class class ก็คือตามตัวครับ class คือพวก Medic Assault Support Recon บางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาจะไม่ให้เล่นเซิร์ฟ เออเขาจะไม่ให้เล่นคลาสใดคลาสนึงก็คือเขาจะปิดไปเลย อย่างเช่น Recon เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ให้เล่น sniper กันพวก map อันอะไรนะ underground พวกไอ map อันนั้นนะรถไฟใต้ดินเขาจะปิดไว้ หรือบางทีเขากลัวแฮกเกอร์เยอะเขาก็ปิด support แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยปิดหรอกเขาจะไปทำอันนี้เขาต่อไปก็คือ gadget ครับเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาจะปิดเขาก็คือจะปิด gadget กัน gadget ก็คืออะไรพวกเนี่ย anti vehicle launcher anti infantry launcher ก็คือปิดระเบิดเนี่ยเห็นไหมเขาจะบอกว่า Panzer Faust Bazooka ไป Fliegerfaust อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือพวกระเบิดไอต่อต้านยานเกราะนะครับ ถ้าเขาไม่ให้ใช้เขาก็จะปิดไว้อย่างนี้แต่ละเซิร์ฟ ส่วน anti infantry ก็คือตามชื่อก็คือพวกระเบิด flak grenade rifle พวก pistol flamethrower อะไรพวกเนี้ยพวกระเบิดต่างๆ นานาที่แบบใช้ฆ่าคนนะเขาจะปิดถ้าไม่ให้ใช้นะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมี Ammo support gadget ก็คือตู้เติมระเบิดก็เซิร์ฟไหนปิดก็คือมึงใจร้ายเกินไป อันนี้ก็เหมือนกัน Heal Support Gadget ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยอย่าง Self Heal ก็คือไออันนั้นอะกระเป๋า heal เล็กของ medic ครับกระเป๋า heal ตัวเองอะอันเล็กเนี่ย Hand Grenade ก็คือระเบิดมือปิดถ้าเขาไม่อยากให้ใช้ Building Tool ก็คืออุปกรณ์การสร้างของทุกอันเลย อุปกรณ์การสร้างพวก Repair Vehicle พวก Build Fortification ก็คือพวกไอ้กล่องตัว T อ่ะกล่องสร้างฐานนะถ้าเขาไม่ให้สร้างก็จะปิดไว้ พวกไม่ให้ซ่อมรถถังเขาจะปิดไว้อะไรพวกนี้อ่ะต่อไปก็คือ Reinforcement Gadget ก็คืออะไรรู้ไหม เวลาเราเป็นหัวหน้า squad อะที่เรากดตัว Q ค้างไว้อะแล้วมันจะมีให้เลือกพวกรถถัง พวกระเบิด พวกAir Support อากาศยาน หรือว่าจรวด V2 อะไรพวกเนี้ยถ้าเขาไม่ใช้เขาจะปิดไว้นะครับตามนั้นเลย Explosive ก็คือวัตถุระเบิดต่างๆ ทุกอย่างที่มันระเบิดได้ เขาก็จะปิดถ้าไม่ให้ใช้ อันนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ พวก Spotting Scope ก็คือพวกกล้องส่องทางไกล Dropping Shoot พวก Flare Gun Sniper Recoil Spawn Beacon Kunai ก็คือมีดปา Throwing Knife อะไรพวกเนี้ยไอ้พวกของแปลกๆอะ smoke อะไรพวกเนี้ย ถ้าเขาไม่ใช้ก็จะปิด อ่ะ อันนี้ละเอียดหน่อย ไม่มีอะไร ตามนี้ถ้าเราอยากทำยังไงกับเซิร์ฟเวอร์เราก็ตามนั้นครับ ไม่อยากให้ใช้ เนี่ย ต่อไปก็นี่ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับผู้เล่นแหละทีเนี้ย เกี่ยวกับผู้เล่นก็คือ Aim Assist Slow Down Aim Assist Slow Down ไม่น่าจะมีใครใช้เท่าไหร่นะ Aim Assist เนี่ย ถ้าเราเป็นอันเนี้ย อย่าง Aim Assist Auto อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบ ถ้าเป็นเซิร์ฟแบบ PS พวกคอนโซลน่าจะมีผลแต่ว่าของเราน่าจะไม่มี ก็คือการปิดแบบว่าปิดโหมดแบบเล็งอัตโนมัติเนี่ย อย่างนี้ก็ name tag ก็คือแบบยิงไปไม่เห็นชื่อ แก้แค้นไม่ถูก ปิด minimap ไม่ให้เปิด compass ก็คือเข็มทิศก็ไม่ให้ดู kill cam ก็คือยิงตายก็ไม่รู้เรื่อง HUD ก็คือแบบว่าปิดพวก crosshair เป้าเหี้ยอะไรหายหมดเลย ก็คือเหมือนสงครามจริง ๆ เลยนะ อันนี้ก็ปิดไว้ถ้าไม่อยากก็แล้วแต่ครับ ตัด จัดการ rules rule อันนี้สำคัญมาก ๆ จะเป็นการที่แบบว่าห้องเราแบบมีเอกลักษณ์ของตัวเองเลยอันนี้ rules คือ rules นี่ก็คือกฎของห้องนะครับ อย่างเช่น ticket เขาก็คือจำนวนแต้มจำนวนแต้มนับถอยหลังไอ้ที่ว่าเราทีมไหนจะแพ้จะชนะจะอยู่ตรงนี้ ถ้า100% 100%ก็จะอยู่ที่ 800 มั้ง ประมาณ 800 ถ้าเพิ่มเป็น 200 ก็อยู่ที่1,600อะไรพวกนี้50% 50 ก็จะลดลงตามนั้น แต่ส่วนใหญ่ก็ 200%ซะมากกว่าประมาณ1,000ตัวใช่ไหม1,000แต้ม1,100แต้มประมาณนี้แต่อันนี้ต้องดูต้องลองเข้าไปดูว่าแต่ละด่าน มันได้ticket เท่าไหร่ อ่ะต่อไปก็คือ round time ก็คือว่าเวลาของแต่ละ map ว่าจะขนาดไหน เวลาก็คือเนี่ยเห็นไหม adjust the maximum duration of the round value below ถ้ามันบอกว่าถ้ามีต่ำกว่า 100%เนี่ย เกมนั้นน่ะมันจะจบเร็ว มากๆ จบเร็วเกินน่ะ ส่วนใหญ่ไอ้พวกจบเร็วเนี่ยจะเอาไว้ใช้พวกแบบพวก team deathmatch อะไรพวกเนี้ยแต่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็ซัดไปเลย 200 500%แบบซัดกันยาวๆ ยิงกันแบบนานๆ แบบยิงกันจนเบื่อแบบตาละชั่วโมงอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้ก็คือ soldier respawn ก็คือเวลาในการเกิดใหม่อะ respawn อะ respawn ก็คือเกิดเร็วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ไอเนี้ยจะเป็น 50%ซะมากกว่านะมันจะเป็น 50%อันนี้มีผลต่อพวกทหารเดินเดินนะครับ ทหารเดินเดินดินอะทหารราบ โอเค bullet damage นะฮะ bullet damage คือตามชื่อครับ ความแรงของกระสุน ความแรงของ damage ที่เราจะทำต่อกันและกัน กระสุนในที่นี้หมายถึงไม่ได้หมายถึงกระสุนพวกระเบิดเลยนะ หมายถึงกระสุนพวกปืน ปืนต่างๆ กระสุนปืนซานงซาไนปืนกงปืนกลที่เป็นของทหารราบนะครับ จะเป็นอันนี้100%ก็คือปกติครับ ยิงกันสไนยิงหัวเท่านั้นถึงจะนัดเดียวตาย ยิงตัว 2 นัดตาย แต่ถ้าขึ้นมา 125% สไนอาจจะยิงตัวนัดเดียวตายในระยะที่ถูกต้อง ปืนกลอาจจะยิงแค่ 3 นัดตายอะไรพวกนี้ 200% สไนยิงตรงไหนก็ตาย บางคนก็ชอบนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบห้อง 200% Reload full mag ก็คือเห็นไหมมันก็เขียนบอกว่า เราจะ off ปกติจะ off ไว้ก็คือ สมมุติว่า เรายิงกระสุนไปใช่ไหมในแม็กมันมี 30 นัดใช่ไหมเรายิงไป 10 นัดเหลือ 20 ใช่ไหม ถ้าเราเปลี่ยนแม็ก ไอ้20 นัดที่เหลือมันก็จะเข้าไปอยู่ในกระสุนสำรอง แต่ว่า ถ้าเราเปิด on ปุ๊บ ถ้าเรายิงไม่หมดแล้วเรา reload ไอ้20 นัดนั้นมันจะหายไปเลย ไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่ก็ปิดไว้ครับอย่าไปหาทำมันไม่มัน อันนี้ก็คือ regenerative heal ก็คือ เวลาโดนยิงแล้วแบบว่ามันยังไม่ตายมันยังเหลือ แถบแถบแถบเทาๆอยู่อะ ก็คือ regen เลือดเองนะครับ อันนี้ก็เปิดไว้ก็ดีครับ ปิดไว้อยากเถื่อนๆอยากสมจริงก็ปิด แต่อยากมันๆก็เปิดตามนั้นไม่มีอะไร เนี่ยต่อไปก็คือ Squad Leader Spawn Only ก็คือเกิดได้เฉพาะกับสมาชิกในทีมจะสามารถเกิดได้กับ แบบเวลาลงเกิดอะเกิดได้เฉพาะกับ Leader ก็คือลงกับ Leader เท่านั้น อันนี้ปิดไว้ครับเลอะเทอะไม่มันกับ Friendly Fire ก็คือยิงทีมตัวเองตายได้ เออ นี่ก็ชิบหายกันมาเยอะแล้วไอ้เปิดเนี่ยไอ้ Friendly Fire เนี่ยแบบพวกรถทงรถถังนี่ยิงกันชิบหายไม่ดูทีมตัวเองตายกันยับนะครับอันนี้ก็ปิดไว้เถอะนะต่อไปก็คือ Vehicle คืออันนี้คือจะเป็นการ setting ของเหล่ายานเกราะพวกเครื่องบินอะไรทั้งหลายแหละที่เป็นยานพาหนะนะครับ เหมือนกัน Vehicle Respawn Time ก็คือเวลารถถังเครื่องบินหาอะไรก็ช่างระเบิดมันจะกลับมา respawn ใหม่ก็คือ100%คือปกติแต่ส่วนใหญ่นะ ห้องเขาจะตั้งไว้ที่ 50 จะได้ไม่โกงเกินไป แต่ใครจะตั้ง 200 นี่ก็คือแบบซัดกันไม่พักอะแตกแตกเกิดแตกตายเกิดเกิดเกิดอะไรพวกนี้ปกติก็ 50%ครับ จะได้แฟร์ๆ50%เวลาเกิดก็น่าจะอยู่ที่คันละประมาณ1ถึง1นาทีครึ่งประมาณนี้น่าจะเกิดแล้ว Vehicle Third Person Camera ก็คือเวลากด C อ่ะเปลี่ยนมุมมองของพวก ยานพาหนะนะแบบจะมองแบบบุคคลที่ 3 ได้ ก็เปิดไว้ แต่ว่าถ้าห้องไหนแบบว่าเถื่อนๆหน่อยก็ปิดไว้ไม่ให้ดูครับ พวกขับเครื่องบินมึงเก่งนักใช่ไหมปิดแม่งเลยไม่ให้ดูรอบข้าง Air Vehicle ก็คือยานพาหนะก็คือพวกเครื่องบิน ถ้าให้ใช้ก็เปิด ถ้าไม่ให้ใช้ก็ปิด ส่วน Land Vehicle คืออะไร พวกรถถัง พวกhalf track หรือว่า อะไรอะ รถ tactical อะไรพวกเนี้ยจะเป็นอันนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่รถ tactical จะเป็นอันนี้ transport อ่ะ transport นี่ก็ตามนี้เลย พวกรถส่งอะรถขนส่งทั้งหลายอะ water transport vehicle ตามนั้นครับ เรือต่างๆ นานาที่แบบไม่ใช่เรือโจมตีอ่ะ พวกเรือหางยาว เรือท้องแบนพวกเนี้ยครับ water combat เหมือนกัน พวกเรือโจมตีทั้งหลายแหละนะครับก็ประมาณนี้ นี่ต่อไปก็คือ weapon อันนี้จะเป็น setting ของ อาวุธต่างๆ melee คืออะไร พวก มีด ปืน มีด พวกโจมตีใกล้กด F อ่ะ พวกกด F handgun ปืนพก assault rifle ก็คือ พวกของสาย assault อ่ะ semi auto rifle คืออะไร พวกปืนยิงทีละนัด self reload ใช่ไหม พวกที่มัน semi auto อ่ะ ที่ยิงทีละนัดปัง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 อ่ะ เออ SMG ก็คือปืนสาย medic bolt action ก็คือพวก sniper ทั้งหลายแหละที่ยิงชักยิงชักใช่ไหม Lightning Machine Gun LMG ก็คือพวกปืนสาย support พวกปืนกระสุนเยอะๆ shotgun ตามชื่อครับ ปืนลูกซอง MMG คืออะไร MMG ก็คือพวกที่เป็นไอพวกปืนที่แบบต้องหมอบยิงอ่ะ MMG อ่ะใช่ไหมหมอบหมอบหมอบ หมอบลงแล้วถึงจะยิงได้อ่ะหมอบลงถึงจะตั้ง scope ได้อ่ะ Bolt Action Rifle อ๋ออันนี้เดี๋ยวโทษทีโทษที Bolt Action Carbine ก็คือพวกปืนของอันเนี้ยพวก ปืน Bolt Action ที่ไม่ได้อยู่ในฝั่ง snipe เข้าใจไหมพวก Jungle Carbine ของอันนี้ Jungle Carbine ก็คือปืน sniper ของ Medic Commando Carbine ก็คือของสาย Assault เอออะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วน Bolt Action Rifle ก็คือเนี่ยตามชื่อเลยครับ Bolt Action Rifle พวกปืนยิงชักของ Class Recon นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ปิด Self Loading Self Loading ก็คือพวกปืนจริงๆ Self Loading อ่ะมึงเรียกว่า Semi Auto ก็ได้นะ เพราะว่ามันก็ self loading ใช่ไหมล่ะ นี่ self loading ก็พวก ZH29 ก็คือไอ้ปืน snipe รัวของฝั่ง recon นะครับ โมเดล 8 อะไรพวกเนี้ย พวกปืนยิงปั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 งทั้งหลายเลยนี่นะครับ anti material คืออะไรอ่ะ คืออะไร อ๋อ anti พวกปืน snipe ที่ยิงรถถังอ่ะ เข้าใจไหมเนี่ย ตามชื่ออะไรมี 2 กระบอกมั้งเนี่ย anti AT anti tank rifle พวกเนี้ย พวกปืนกันรถถังอ่ะ พวกเกรียนๆที่มันเอาไปทำ bug ยิงแบบนั่นกันอ่ะนะ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดนะครับ อันนี้ก็ pistol carbine คืออะไรวะ pistol carbine ก็คือปืนพกรัว ปืนพกยิงรัว เนี่ย trash carbine พวกเนี่ย P08 carbine พวกเนี้ย พวกปืนพกที่มันของฝั่ง recon อะที่มันเป็นปืนพกอะแล้วมีทับประทับไหลอะอ่ะ พอเราได้อย่างนี้นะเราก็กด save ปั๊บ เรากด save เรียบร้อยใช่ไหมคราวนี้เราจะ run map ยังไง จะ run map เราก็ create and join game ครับ ปั๊บ นี่ มันจะขึ้นบอก นี่เห็นไหมมันจะบอกอยู่ว่า size game password no progressive progression enable คือเปิด weekly mission คือ enable คือสามารถทำภารกิจรายสัปดาห์ได้ progress มี XP ได้ โอเค you are about คุณต้องการ create และถ้าเรา create ปุ๊บแอดมินเราจะเป็นแอดมินเราจะจอยเข้าไปในห้องโดยอัตโนมัติเลยครับ กดเปี้ยงเนี่ยเห็นไหม เราจะเข้า แค่นี้ครับ เราก็จะได้เซิร์ฟเวอร์ของเราแล้ว หลังจากนั้นก็คือเราก็บอกเพื่อนหรือว่าเราเอาลิงก์ห้องลิงก์เอาชื่อเซิร์ฟเวอร์เอาไปโพสต์ลง map อะไรไอโพสต์ลงกลุ่มเราก็ให้บอกให้สมาชิกกันเข้ามาเห็นไหมเปิดมาเราต้องเนี่ยเงื่อนไขจะมีบอกว่า player need to start round ก็คือฝั่งละ 2 คนนะครับ เราก็เลือกเอาว่าเราจะอยู่ฝั่งไหน ตอนนี้เราอยู่ฝั่งเยอรมัน แล้วก็เกิดมาปั๊บ แล้วก็มี แต่ว่ามันจะทำอะไรไม่ได้นะ ตอนเนี้ยก็คือไม่มีคนเข้าครับ ก็ต้องรอจนกว่าจะมีคนเข้ามาเล่นกับเรา โอเค เออ ลืมบอกนี่ อันนี้ก็คือเขาก็จะบอกนี่คือฟังก์ชันของแอดมินนะ เราจะสามารถ shutdown เกมก็ได้ หรือว่า manage manage ก็คือ ban list ก็คือเนี่ยคนที่เราจะแบนเนี่ย เราจะแบนใครได้ เราจะแบนใครอะไรพวกนี้ แต่ว่ามันจะต้องมีscoreboard ก่อน ถ้ามีคนมาเราสามารถแบบคลิกโหวตคลิกโหวตเตะอันนั้นพวกนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปหน้า ถ้าผมยังจะทำอยู่นะ แต่ว่ามันอาจจะมีคนอื่นทำไว้แหละนะ โอเคครับ วันนี้ก็พอกันแค่นี้ขอบคุณที่รับชมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือฝากถ้ามันมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ถ้าคนเพื่อนคนไหนเขาไม่รู้ก็เอาไปแปะให้เขาดูก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่รู้ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นที่ดูแล้วกันผู้เล่นนะผู้เล่นโอเคนะครับ โอเคครับ ขอตัวลากันไปเท่านี้ สวัสดีครับผม